รองเท้าสีหนึ่ง
คู่กัน
เขาให้ประกวดไอ้นี่เนี่ยประกวดร้องเพลง
เนี่ยบิสมี พี่เพนไปเที่ยวนะบิสมีพี่โจ้สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่คือพี่โจ้
ไม่คนละโจ้อันนั้นโจ้อีกโจ้หนึ่งนั่นคือเป็นช่างของคอนโดอันนี้ชื่อเหมือนกันก็ ยังไม่ได้ตัดไอ้ที่พวกเขาพูดดีๆชีวิตดีๆให้อะ ใช่ตรงนั้นยางใช่ไหม แต่พอแต่ตอนเอาข้าวต้มมาให้กลายเป็นอีกคนนึง น้องคนนี้เลยไม่ได้ข้าวต้มเมื่อวานนี้ เพราะว่า กว่าข้าวต้มจะมาน้องเขาออกเวรละ เลยได้ให้อีกคนนึง
นคร
นครปฐม
ไปตรงนั้นนะ
จ้า
โชคดีค่ะ
สิไปเที่ยวเด้อสิไปเที่ยวเด้อ
เที่ยวอยู่ไสค่ะ
ไปเที่ยวใส่ค่ะ
สิไปเที่ยว อย่างก่อนนะคะ ครับเนี่ยพูดละครับกำลังกินข้าวพี่แดง จะไปเที่ยว นครปฐมค่ะวันนี้พี่แดงเปิดร้านด้วยเหรอคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมีคนชมว่าสวยพี่แดงชมว่าสวย
บอกว่าเหมือนพี่นั่นเลยอ๋อ
พี่แดงชมว่าสวยขึ้น เออใช่พี่กบ ตกลงพี่กบจะเข้าไหมเซเว่นไม่เข้าใช่ไหม
เรามาถึงจุดแรกของการเที่ยวทริปวันนี้แล้วนะคะ ตลาดท่านา จังหวัดนครปฐม มาตามมาเลย
ระวังรถค่ะ
โอ้เราลืมดูไปว่าฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำ
ไหนแม่น้ำ ไหนแม่น้ำ
นั่นไง
ว่ามันนครชัยศรี
บ่อไม่ใช่เหรอ
แม่น้ำ มานครปฐมก็ต้องเห็นส้มโอเห็นยัง
ส้มโอใหญ่มากค่ะ
อ้าวผมมา ตามติดชีวิตคนดังค่ะตอนนี้เราอยู่ตลาดที่ไหนคะคุณวิไล
ตลาดท่านา
ตลาดท่านาค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นใบบัวค่ะเป็นใบของเครื่องอันนี้ค่ะเลี้ยงกีบบัวชุด
อ๋อ เป็นเครื่องที่จะทานแบบอันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่ากินกับดอกบัว
อ้าว
ค่ะอันนี้เครื่อง
ได้
เอาเลย
แล้วก็บัว
เหรอ
โอ้มีประโยชน์ไหม
อ๋อเมี่ยงแล้วก็ทานกับกลีบดอกบัว
โอเคเอา
สองชุดร้อยได้ค่ะ
ของไหนที่เราไม่เคยกินเราจะกินค่ะพี่น้องชาวไทย
โอเคก็คือใช่ไหมจ๊ะใช่ไหม
เอาเมี่ยงกีบบัว
อีหลาเงินอยู่นี่เอาเงินให้พี่แอะ
เดียวละชุดเดียว60 สองชุด
ชุดเดียว
อ่ะ
ร้อย
60
เอารูดเอาข้างนอกเลย
สองชุดร้อยค่ะ
สิบนอกเลยเออดึงเอา
เดี๋ยวลอง
เขาเพิ่งทอนมาอยู่ในหันเห็นบ่ล่ะ
สองชุดร้อยได้
เซเว่นทอนมาให้ไปซื้อน้ำในเซเว่นเหรอ
อันนี้ 40
เอาจะชุดจ้ะ สองชุด
เอาสองชุดสองชุดนะ
ไม่เอาจ้ะ
อ้าวนี่แหละคุณแม่ก็จะกินของแปลกคือกันเนาะสู
สองชุดเอาเตรียมมาเลยสองชุด
จ้า
ถ่ายสิจ้าเนี่ย
แยกว่าจ้ะ
ถ่ายป่ะเนี่ยเนี่ย เห็นบัวลาน
เนี่ยค่ะอ้าวโชว์ค่ะ
เห็นบัวลานนี่นะ
อ่ะ
เป็นเมี่ยงคิดเป็นเมี่ยงแล้วก็ทานกับกลีบดอกบัว เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ปกติเราจะกินกับใบชะพู แต่ที่นี่ก็มีกลีบดอกบัวให้เรากินด้วย จัดได้
นี่นะดอกบัวเนี่ย
คุ้ม
จ้ะเดี๋ยวถ่ายรูป
หนูดูลูกมันเป็น
เป็นอย่าง
เมี่ยงใบบัวลูก เมี่ยงดอกบัวหนูมาดูสิ
เมี่ยงดอกบัว
ดอกบัวหนูเคยกินไหมที่เราได้ไปเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้หรือแบบไหน
หั่นแล้วค่ะ
ยกมือมาถ่ายรูป
แบบ
ที่เราได้ไปแบบนี้ไหม
อันนี้ยังไม่หั่นค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อยังไม่หั่น
ข้างบนยังไม่หั่น
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อนี่เป็นหั่นแล้ว
โอเค
อันนี้ค่ะแล้วนะคะนี่ค่ะแล้ว
ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอสู
หนูนะคะกล้องหนู
ได้นี่ไงหนูจะถ่ายทุกคนไปค่ะ
นะถ่ายรูป อุทัยน้ำแม่สู
ไปเดิน ไปถ่ายรูปตรงนี้
โอ้โหมาเมืองนครปฐมต้องเจอส้มโอลูกใหญ่ๆแบบนี้
มานครชัยศรีก็ต้องส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอหวานหวานชมพู่ได้นะคะ
โอ้โห ชมพู่ส้มโอ
คนถ่ายก็สวย
ใช่
ได้นะคะชมพู่ก็มีนะคะหวานหวานได้นะ
ไปไหนกันต่อพี่แอะ
ก็เดินเลยไปนะคะเดินเลาะไปทางนี้
ไปนะคะ
มันมีตรงไหนเดินได้อีกอ่ะ
เดินนึกว่ายังไม่ขายหรอกขายสายหน่อย
อ๋อ อันไหนที่ริมน้ำมีไหม ไม่มี
เดิน
อ่ะไปเดินอาจารย์อยู่ไหน
10 บาททุกอย่างเลยนะคะพี่ดูก่อนได้นะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะ จะมันหวานในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกัน
เขาไอ้นั่นเนี่ยเหรอเขา ชุมเนี่ยเหรอ
หมูสับค่ะ
จะมีจุดหมายปลายทางกันหรือเปล่า
มีใครมีเบอร์อาจารย์ไหม มีแต่ไลน์
เราก็เดินเที่ยวเราไปก่อน
ไปไหนเนี่ยไหน จะไปไหนเนี่ย
เดิน survey ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าอ่ะนะ บ้านเก่าร้านเก่า ข้าวเจอหน้าร้านได้นะคะร้านอยู่
สองข้างทางก็จะเป็นบ้านเก่าๆร้านเก่าๆอ่ะนะคะ ที่เปิดมาเป็น100 กว่าปีแล้ว
มันใช่ตลาดไหมเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ก็ตลาด
โอ้โห
นครชัยศรีนะคะ มาดูได้ค่ะ
สวยมาก
ใจดีค่ะ
สวยมาก คุณแม่ได้แล้วหนึ่งตัวค่ะ สีน้ำตาล 99 บาท
ไซส์ M เอานะเนี่ย
แต่ข้างหลังจะรกหน่อยนะโทษทีเราไม่ได้อยู่ที่นี่
พี่ชื่ออะไรคะ
ป้านิดค่ะ
ป้าเล็ก
ป้านิดค่ะ
ป้านิดหนูชื่อน้องเพนนะคะหนูมาจากกรุงเทพ อันนี้ป้านิดป้านิด
ป้าไปเที่ยวไหนก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นเซตกันอย่างเงี้ย สนุกสนาน เมื่อวานก็ไปว่ายน้ำกันมา
ไปเที่ยวมาใช่ไหม
ว่ายน้ำไปที่โดด
อ๋อ
บ่ายก็ไปนู่นไปนี่
ป้านิดค่ะบอก
ป้านิดนะคะ
ป้านิด
เจ้าของร้านชื่อป้านิดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ วันหลังมา
อ้าวเลย
ที่ยืมของแม่ค้าใส่
แล้วทำไมแกไม่ซื้อเลยอะทำไมแกใส่เหมือนมากเลยเนี่ย
เยอะอะ
ดูดิ ใส่แล้วสวยมากเลย จริงๆแกใส่แล้วสวยมาก
นะเนี่ย
นะ
เราไม่ได้ใส่ถุงเพราะว่าเวลาคน ขอแล้วแกะไปแกะมาก็เลยไม่ใส่เลยคนจับ
มันเข้าเซ็ตกับเสื้อผ้าแกพอดีเลยอ่ะ
เข้าเซตเลยใช่ไหม
เออ
แล้วดอกนี่มันต้องอยู่ข้างไหนเนี่ย
ถ้ามัน ให้มันเอียงมาให้เห็นหน่อยหนึ่งนี้นะ
เมื่อกี้ชวนจับแล้วบอกเมื่อกี้ปล่อยเฉยๆ